สวัสดีครับอยู่กับช่องอาร์มซ่าพาเลาะอีกแล้วนะครับ นี่อีกสองเจ้าก็หมดงานแล้วครับ นาปรังบุรีรัมย์ครับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม เกี่ยวข้าวกข85ครับ วันเสาร์ที่6เมษายน2567ครับผม ผมก็ไม่ได้ลงคลิปในช่อง YouTube มานานนะครับ เจ้าของนาไปไหนไม่รู้ครับ ยังไม่มาครับ ผมหลอยเกี่ยวครับหลอยเกี่ยว เกี่ยวเต็มอุ้มแล้วก็จอดทาเจ้าของนามาหมดแล้วครับเนี่ย พอเจ้าของนานี่ขนเองครับ นาของพี่ชาติครับพี่ชาติรถขนเรานี่เองครับผม เกี่ยวอยู่ข้างอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ครับผม น้ำในอ่างก็เหลือประมาณ หน้าอกครับ ปีที่แล้วนี่เขาล่อไป3 ตัน 6นะครับ นา2 ไร่กว่านาเขา3 ไร่ครับแต่ว่าเขาทำอ่างเก็บน้ำนี่ กินที่นาเข้ามาประมาณ2 งานครับ นี่ครับ เมื่อวานก็ นึกว่าลูกปืนเกียร์แตกครับ ดังโผล่ ถอดออกมาไม่ใช่ครับ สลีปที่รัดลูกปืนครับแตกครับโหเลิกใช้เลยครับลูกปืนสลีป ลูกปืนสลีปนี่มันติดมากับศูนย์ไทยเสงนะครับ ทีนี้เรามาขยับนะครับผมขยับผมเปลี่ยนวินใหม่ไล่วินใหม่นะครับ เปลือกสลีปแตกซะงั้นครับ มันบางครับทีนี้พอมันแตกปุ๊บมันกัดเผาเลยครับเปลือกสลีปมันคมครับ ผมก็ไม่มีเวลาถ่ายคลิปลง YouTube นะครับเพราะว่าช่วงเกี่ยวนาปีผมก็ได้ขับรถเกี่ยวเอง นี่เกี่ยวนาปรังนี่ให้ซุปเปอร์ไวมาขับครับ มีแต่ถ่ายลง TikTok ถ่ายลง Facebook ช่อง YouTube ไม่ค่อยได้ถ่ายครับนี่ครับเพิ่งจะถ่ายคลิปที่2ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องอาร์มซ่าพาเลาะด้วยนะครับ นี่เป็นข้าวนาปรังบุรีรัมย์ครับปีนี้หมานกันทุกคนครับ ตอนนี้ราคา85นะครับ เอาไปขายอยู่ที่อำเภอประทายครับ อยู่ที่ตำบลโคกกลางอำเภอประทาย อยู่ที่ 9,200 ครับ แต่ถ้าข้าวเขียวเขาก็จะให้ 9,000 ครับ เขาดูความชื้นครับ ข้าวไหลดีนะครับ เจ้าแรกนู้นของตาเอ็นนี่ครับข้ามอ่างไปทางฝั่งนู้น ได้ 10,000 ครับ ไม่ใช่หมื่นพันครับหมื่นกับร้อยหนึ่ง10 บาท 10 สตางค์ครับ85เกินไร่เกินนากันไปเยอะครับของตาเอ็นตรงนี้ก็ไถไปแล้วครับตรงนี้ก็4 ไร่กับ4 ตันกว่าครับ ของยายต่อยนู่น5 ไร่ก็5 ตันกว่าเกี่ยวอีกไร่นึงก็ได้ไปอีกเกือบ2 ตันนะครับ ข้าววิชาตินี่ที่มันเขียวเพราะเขาหว่านแล้วไม่เกิดครับช่วงนั้นแม่เขาป่วยครับ แล้วก็งานศพแม่อีกครับ เขาเลยมาซ่อมนะครับมาซ่อมมาที่เขียวๆอยู่นะครับ พอเกี่ยวขึ้นไปก็ไม่เขียวนะครับเกี่ยวขึ้นไปก็เหลืองเหมือนเดิม ใครจะซื้อรถคันนี้ผมก็ขายอยู่นะครับตอนนี้อัพราคาเป็น 450,000 แล้วครับ ตัวเดิน10ครับแต่เช็คตลอดครับไม่เคยมีลูกปืนแตกไม่เคยมีเฟืองแตก นี่ครับ ลูกปืนแน่นๆครับเบ้าลูกปืนแน่นๆครับ ตัวเดิน10ปั๊มไดกิน23มอเตอร์ไดกิน เครื่อง JO8C เทอร์โบครับ นี่ครับ โซ่ใหม่ใบแท็กใหม่ครับใหม่ป้ายแดงเลยครับ โซ่ครับ ใบแท็กนี่เพิ่งเกี่ยวไป500 ไร่ครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีบิ่นครับ sprocket ก็ใหม่ครับช่วงล่างใหม่หมดครับเอาง่ายๆครับลูกกระลงโรลเลอร์ใหม่หมดครับช่วงล่าง ผมทำก่อนลงนาปังนี่หมดไปประมาณ130,000 140,000ครับ เฉพาะช่วงล่างครับ ก็เลยอัพราคาขึ้นมาหน่อยครับเพราะว่าโซ่ใหม่ใบแท็กใหม่ แดดร้อนครับนี่โทรศัพท์ก็ร้อนอีกแล้วครับสงสัยจะได้ยุติการ ถ่ายคลิปไว้แค่นี้นะครับ นี่เป็นนาปังบุรีรัมย์ครับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ครับ เกี่ยวไปแล้วประมาณ100 กว่าไร่ครับ ประมาณ120ได้ครับเหลืออีก เจ้านี้เสร็จเหลืออีกเจ้านึงก็ล้างรถเก็บครับ ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องอาร์มซ่าพาเลาะนะครับ สวัสดีครับ